ครับ สวัสดีครับผม วันฉลองกสิแกล้งอาจารย์สักหน่อยนะครับ แกล้งแบบว่า อาจารย์จะชอบแบบว่า หายาน่ะ หายาไม่ดีร้องหายาไม่ดี ยาหำแข็งนะครับนะยาหำแข็ง อันนี้มันไม่มียาหำแข็งนะมันมีแต่ยาดี <laughs> ผมติดตัวเล่านะครับ แต่กล่องยานี้ที่เคยมีมันหมดไปแล้วนะครับนะมันเหลืออยู่เม็ดหนึ่งครับ ติดตัวแล้วจะยาพารานะครับนะผสมกับยา <coughs> ยาเนี่ยมันเป็นยาดีครับผมนะ ยาเม็ดใสๆนี่มันเป็นยาที่แบบว่า ยาแก้พื้นนะครับผมยาอันนี้ก็ยานี่ครับผม เสีย ผสมไปแล้วนะ <laughs> เอาไปแกล้งมันนักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นจะบ่กินหรอกมั้ง อันนี้คือยาพารา พาราไปหาเม็ดบอกว่ากิน ร่วมกันไปเลย เจ้านี่เอามันขึ้นแท้ นี่คือยาพารา นะครับ ยาพารานะครับ นี่คือยาพาราหาเม็ดเลย ผสมกับยานี่มันก็คือ ครับยา ใสๆนี่ <laughs> นี่ครับยาใสๆนี่ ผสมลงไปให้เราบอกว่ากินพร้อมมันเลยบำรุงร่างกายว่านี่ถือว่าเราอะไร นี่ ตอนเราสิกินอยู่เด้เป็นยังไง เราคนเซ็กครับผมนะ เขาอะไรแต่ยังมาเซ็กมาอย่างอยู่โอ้ยเขาไม่แห้งหรอแม่ ตามแต่ยาห้ำแข็งคน60 ปีเนาะเนี่ย เดี๋ยวเม็ดเดียวยัดไว้นี่แหละมันมีเม็ดนึงเลยก็ มียานี่ยามาใหม่ ผมติดตัวแล้วว่ายามาใหม่ว่าอย่างนี้แหละ เอาละ เอาเลยยาได้มาละบ่พอดีๆ เดี๋ยวยิ้มยิ้มยิ้ม
มันมีมาล่ะ
อ่ะ
มีบ่มัน
มีแต่ว่า
เอ้ยดีจังเลย
มันมียาตัวใหม่มานำ
บ่
อันนี้เขาให้ผมไทยละจะส่งไปเขาเบิ่งมีตัวเก่ามันเหลืออยู่เม็ดนึง
อันนี้ตัวเก่าตัวเก่า
แต่ว่าตัวเก่ามันเหลืออยู่เม็ดนึงแต่ว่าตัวใหม่นี่เขาว่าดีมาก
บ่
แต่ว่ายิ้มกันยิ้มหวานๆ <laughs> ยิ้มหวานๆเอาเบิ่ง ได้ยามาพร้อม
บุญโฮมยังมาไกลแล้วบุญโฮม
เออ อย่าไปแบ่งหมู่นะ อันนี้คือยาตัวเก่านี่ตัวเก่ามันเหลือเม็ดนึง
อันนี้ไม่ยัง อันนี้ไม่ยังยาพาราบ่
อันนี้คือ ตัวใหม่
ฮะ
ยาตัวใหม่
ไม่ได้มาจบไม่ยาพารา
พอเราจะกิน เอาเนี่ยกินคู่กัน
ครับบ่น้ำมันตะปา
อันนี้ มันตับปลาว่าไอ้ที่ยาตัวใหม่นี่กินคู่กันเนี่ยมันจะยามาออกมาตัวใหม่เขาให้ผมทายแล้วส่งไปเขามึง เจ้ากินคู่นึง เอา
แม่นนี่
กะอีหลีแต่ว่าอันนี้ลองมึง ยาเขายามาตัวไหม ยาหำแข็ง เออแบ่งกันเด้อ
บางร้องกินจนหมดไหม
ฟัง อันนี้คือยาตัวใหม่ ยาเขากำลังเขียนมาใหม่นี่ เขาผมถ่ายส่งไปเบิ่ง
น้ำมันตับปลาเลย
บ่ แต่มันตับปลานี่บ่แม่นเนี่ย กินคู่กัน เจ้าอย่ารู้ เจ้าอย่ารู้มาก
อย่ามาตั๋วกู น้ำมันตับปลากูจำได้
เจ้าอย่า
ยาพารา
โอ้ มันฟ้าหลูบใส่เลยว่ะ เอาไอ้เทศเอา บ่เป็นหยัง ไอ้นั่นนี่ ยาละเม็ด
เอาดิ ดิเชฟ
เอาเนี่ย
เชฟ
เชฟ เอาเชฟ เชฟ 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 ยาเนี่ย ไอ้อาจารย์หุ้มเรา อันนั้นเราได้ละ อันนี้คือว่าให้กินคู่กัน มันเฮ็ดว่าไหม เขาให้ไทย ยาหำแข็ง
โอ้ย ยาหำแข็งเอา
เออ ยาหำแข็ง กินคู่กันได้ ยาละเม็ด แต่ว่าอัดคลิปให้เขา อัดคลิปให้เขา อัดแล้ว
อัด โซ่หำอยู่บ่
บ่แม่นโซ่หำ อันนี้ข่อยอัดแล้ว ข่อยอัดแล้ว แต่ว่ายาอาจารย์เพิ่นก็ได้ไปซุ่มหนึ่งแล้ว เออ กินก้อนซีซี กินก้อนซีซีนี่ครึ่งชั่วโมงเด้อ กินคู่กัน
มันคือบ่มีหัว มันสิ
บ่มี บ่มี แบ่งมาหมดแล้ว กินคู่กันเด้อ
อ๋อ เออ แข็งแท้
ดีใจบ่ แข็งแท้เนาะ
โอ้ย เอาเลยเนาะ ดีใจแล้วเนาะ
เออ ได้ดีใจหลาย
แม่นเบิดมื้อเบิดเว็นเลย
โอ้ เชฟดีใจหลายว่ะ เปิดเลยอะ ยังกว่า
ขอจะ 2 เม็ดได้สิไปให้ผัวว่ะ
สิไปผัวจัก 2 เม็ด เออ เดี๋ยวสิเอามาให้มื้อหลังเด้อ เดี๋ยว มันบ่ค่อยแข็งบ่ผัว
โอ้ ตอนนี้บ่ค่อยแข็งเลย ตั้งแต่คลอดลูกมา
ตั้งแต่คลอดลูกมาบ่แข็งเลยว่ะ มันต้องเนียงเนี่ย เนียงเล่นเนี่ย เออน่ะ
เอาของเก่ามาให้ข่อยลองนี่ คันได้ผลนะข่อยซื้อ
เออ เดี๋ยวสิมาขายเด้อ เออน่ะ เชฟ โอ้ย เชฟดีใจหลายเพิ่นน่ะ ยากินไปยา
ยัง
กินบ่ต้องลองมึงไงเด้
ลองจังได๋ ลองมึงก็เมื่อยแขนตัวเหรอ
อ๋อ ซักกันยอมซักแล้ว ลองกินมึงเด้อ
ตายแล้ว มันสิเฮ็ดกับข้าวไว้เห็นไปซักเราคักปานนั้นเลย
บ่ อันสิลองมื้อใดคิดว่า คันก่อนสิลองนี่ถ่ายรูปมาเบิ่งก่อนเด้อ วิดีโอ
ป้า
เด้อ
ท่านกับผู้ไม่ท้ายตอนกี่ก็ถือเลย
เออ แต่ว่าเก็บไปดีบ่ได้ อย่าไปให้ยูรีเด้อ
บ่ บ่
เก็บไปมันแพงได้ยามื้อนี้